สาวไทยนะคะที่แต่งงานหรือมีแฟนเป็นชาวต่างชาติก็ตามนะคะ ส่วนใหญ่นะคะเริ่มต้นจากการที่โอ้ฉันจะเป็นคนดีฉันจะเอาความดีเข้าแลกนะคะ ถึงมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันหรืออะไรก็จะ ทำตัวเองให้ดูดีนะคะเวลาเขาเชิญมาบ้านเขาหรืออะไรอย่างนี้ก็จะทำงานบ้านทำทุกอย่างนะคะเพื่อที่จะเอาอกเอาใจเขาดูแลเขาทุกอย่างนะคะไม่ต้องทำอะไรมาถึงเลิกงานมาฉันก็จะเอาน้ำไปเสิร์ฟฉันก็จะทำกับข้าวร้อนๆรอคุณไว้นะคะฉันจะทำงานบ้านฉันจะรีดผ้าฉันจะ ทำทุกอย่างนะคะให้คุณกลับมาสบายใจนะคะ <coughs> หลังจากที่ทำไปทำมานะคะกลายเป็นว่าผู้ชายไม่ทำอะไรเลยเพราะว่าเมียบริการทุกอย่างนะคะมันทำความเคยชินทำความสบายให้เขานะคะพอหลังจากอยู่กันไปนานๆเขาไม่ช่วยเหลืออะไรเลยนะคะเพราะเขาชินกับการบริการของเราแบบนั้นนะคะแล้วเราก็จะมาน้อยอกน้อยใจทีหลังว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่ช่วยเราเฮ้ยทำไมเขาไม่แบ่งเบาภาระเราทำไมเขาไม่นู่นทำไมเขาไม่นั่นเขาไม่นี่นะคะ และ ที่สำคัญคือตัวคุณเองนะคุณไม่กล้าที่จะบอกเขาว่าเฮ้ยช่วยฉันทำหน่อยได้ไหมเฮ้ยช่วยอย่างนี้ได้ไหมเอ้ยทำอันนี้ได้ไหมเอ้ยนู่นนี่นั่นได้ไหมนะคะเพราะว่าสาวไทยหลายๆคนนะคะจะกลัวว่าฝรั่งจะไม่พอใจกลัวฝรั่งจะไม่รักกลัวฝรั่งจะไม่ให้เงินกลัวกลัวกลัวแล้วก็กลัวกลัวไปหมดทุกอย่างนะคะ เอาตรงๆนะการที่จะมีแฟนสักคนนะคะหนึ่งมันต้องแบ่งเบาภาระมันต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะถ้าเขาไม่เข้าใจเขา ไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้สึกว่าเขาจะต้องช่วยเหลือเราเราจะต้องเอ่ยปากพูดกับเขานะคะไอ้การที่เอ่ยปากพูดกับเขาและเขาจะช่วยเหลือหรือเขาจะช่วยอะไรเราหรือเปล่านั้น มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะไม่ใช่ว่าพูดแล้วเขาจะต้องช่วยเลยหรือเขาจะต้องนู่นนี่นั่นเลยมันต้องมีเหตุผลมีนัยยะมีอะไรแต่ถ้าเขาไม่ทำเขาไม่ช่วยอะยกตัวอย่างกรณีเงินถ้าเราเดือดร้อนหรือเรามีภาระอะไรนะคะ แล้วเราเอ่ยปากขอร้องเขาให้ช่วยถ้าเขาไม่ช่วยก็แล้วไปนะคะคือช่างมันนะคะไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็จำไว้ก็อ๋อมันไม่ช่วยกูนะ นะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปโกรธเขานะคะก็แค่ขอบคุณเขาแล้วก็หางานทำในหลายๆอย่างนะคะโดยการที่อย่างครอบครัวเราที่อยู่เมืองไทยนะอย่างภาระ หนี้สินหรือภาระพ่อแม่ลูกเก่าของเราหรืออะไรก็ตามแต่นะคะถ้าเขาช่วยเราก็ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีไปแต่ถ้าเขาไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องไปโกรธเขานะคะเพราะว่าเขาไม่ได้มีหน้าที่มานั่งช่วยเหลือครอบครัวของเรานะคะ มีน้องคนหนึ่ง ฝรั่งนะคะเขาจะดูแลแต่เธอนะคะดูแลแต่เธออย่างดีมากนะคะอยากได้อะไรอยากกินอะไรอยากทำอะไร อยากไปเที่ยวไหนคือพาไปเที่ยวรอบโลกแทบจะไปทุกที่เลยแต่นะคะแต่เขาจะไม่ให้เงินเธอเพื่อที่จะไป หรือส่งเงิน support ครอบครัวที่เมืองไทยของเธอนะคะ ฝรั่ง แฟนน้องคนนี้เขาจะไม่ทำเลยนะคะเธอก็ไม่ว่าไม่โกรธไม่อะไรเขาแต่เข้าใจเขานะคะจะเก็บเงินที่เขาให้เธอนะคะส่งไปให้ครอบครัวที่เมืองไทยเองนะคะโดยที่ไม่ได้ขอเขาคือเขาให้เงินมาเธอก็จะใช้บ้างแล้วก็เก็บบ้างนะคะเพื่อที่จะ เอาเงินส่วนนั้น มาส่งให้ ที่เมืองไทยนะคะ เธอบอกว่าถามว่าชีวิตเขาไม่ช่วยเหลือครอบครัวนี่เขาเห็นแก่ตัวไหมเธอบอกว่าไม่นะคะไม่เห็นแก่ตัวคือมันเป็นอะไรที่ เขารักเราเขาดูแลเราอย่างดีก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ดังนั้นแล้วก็เธอพอใจในการที่จะอยู่จุดนี้คือความพอใจของแต่ละคน มันไม่เหมือนกันมันต่างกันนะคะ ก็นำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะยังไงก็ อย่าทำให้ตัวเองอึดอัดนะคะพูดออกมาบ้างนะคะไม่ต้องกลัวไม่ต้องอะไรนะคะเขาไม่ใช่ผีสางนะคะ อยากมีส่วนร่วมนะคะหลังจากที่โดนคลิปที่บอกว่ามารยาทไม่ดีโชว์นิ้วกลางนะคะ ก็แกบอกนะคะแกบอกว่า แกให้ความร่วมมือนะคะทุกคนในบ้านนี้ให้ความร่วมมือหมดแต่บางครั้งการแสดงออกอะไรแกต้องระมัดระวังขึ้นนะคะแกลืมตัวไปว่าอ๋อ ลืมไปว่า เมียถ่ายคลิปเพื่อที่จะออกในที่สาธารณะนะ <laughs> เป็นความเคยชินที่เคยทำนะคะมันก็เลยออกมาภาพไม่ดีแกก็ฝากขอโทษทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้ แกติดหวัดไอ้แกเป็นหวัดนะคะแล้วแกก็เริ่มดีขึ้นแต่ป้าแก้ว กลายมาเป็นติดหวัดแกนะคะทั้งไอทั้งปวดหัวทั้งโอ้ยสารพัดนะคะ แล้วทีนี้พี่ชายที่กลับไปที่เมืองไทยไปเยี่ยมเมียที่เมืองไทยนะคะก็ติดหวัดด้วยนะคะ <laughs> หรรษามากเหลือน้องชายคนเล็กนะคะคนนี้ยังไม่เป็นอะไรนะคะแต่แกก็รอดพ้นทุกซีซั่นมาแล้วนะคะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่ารอบนี้แกจะติดหวัดกับพวกเราด้วยหรือเปล่านะคะไปแล้วนะคะยังไงป้าแก้วก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะช่วยกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีเห็นว่ามีประโยชน์ก็ รบกวน ฝากแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ